นิสัยเพื่อนที่เราไม่ชอบมากที่สุด อี พี ที่หนึ่ง หนึ่งคือเบียวลิงลักพาตัว คืออันนี้รับไม่ได้จริงๆอ่ะ มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ เราแค่แบบไปล้อเล่นกับมันนิดหน่อย มันก็มันเอาระเบิด Omega Device อ่ะ ไประเบิดพ่อแม่เรา แล้วก็ตอนที่น้องเราอ่ะ ไปดูวิวที่หน้าต่างของบ้านอ่ะ อยู่ดีๆอ่ะมันเปิดหน้าต่างออกมา แล้วมันก็ขับรถตู้มา แล้วมันก็ลากน้องเราเข้าไปในรถตู้อ่ะ แล้วก็ขับหนีไปอ่ะ มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ฟ้องครูนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ถือสามันมาก แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เราแค่ล้อเล่นว่าจอมพลปพิบูลสงครามไปกาญจนบุรีอ่ะ มันส่งลิงทั้งกองทัพอ่ะ ไปบุกก็ไปบุกกาญจนบุรีอ่ะ เราแค่ล้อเล่นมันเองอ่ะ นี่มานี่มันถึงขั้นแยกไม่ออกเลยเหรอว่าไหนเราล้อเล่นกับไม่ล้อเล่นน่ะ แล้วก็อีกวันหนึ่งอ่ะ เราเอากล้วยมากินที่โรงเรียนอ่ะ แล้วอยู่ดีๆอ่ะมันก็ขโมยกล้วยไปจากเราอ่ะ แล้วมันก็เอากล้วยอ่ะ ไปสู้กับบังแถวหน้าร้านอ่ะ ซึ่งบังเป็นน้าเราอ่ะ อยู่ดีเอามันทำทำไมก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าไลค์ดีวิวดีจะมาต่อ อี พี สอง